มีสะตวง มีอะไร ตุง ได้เก็บตรงนั้น ดอกงิ้วเจ้า มันขึ้นยังไงอะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เจ้า เฮาบ่ได้เอาดอกนะเจ้า แต่เฮาเอาจี่ตังในมันตากแห้ง ทำน้ำเงี้ยวค่ะ น่ะ ดอกงิ้ว แก๋งแค ทางเหนือ จะต้องตากแห้งก่อนเด้อ แต่ใบมันสวยๆ กินไม่ได้ เจ้า นี่เฮาจะมาแกะเอาเปียกเนี่ยทิ้ง เอาเฉพาะในมัน แล้วไปตากแห้ง เวลาทำน้ำเงี้ยวอะ ขาดบ่ได้ค่ะ นี่คือดอกงิ้ว ทำน้ำงิ้ว น้ำเงี้ยว นี่ จะมีหน้านี้หน้าเดียวเจ้า ถ้าแห้งแล้ว บางทีเขาขายโลเป๋นร้อยปู้นเน่อ ว้าว ต้องแห้งนะ